คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าพันสองร้อยสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อไม่มีเหตุอันสมควรสงสัยว่าหนังสือมอบอำนาจไม่ใช่หนังสือมอบอำนาจอันแท้จริง กรณีจึงไม่ต้องกระทำตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ และวิธีพิจารณาคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศพอสศาลาออ่าง สองห้าสามเก้า มาตรา ยี่สิบหก ประกอบประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคสาม นิติสัมพันธ์ระหว่างโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งเป็นสัญญาซื้อขายแบบ ซี ไอ เอฟ Cost Insurance and Freight กล่าวคือผู้ขายรับภาระค่าใช้จ่ายและค่าขนส่งเพื่อการส่งของถึงปลายทางตามที่ระบุชื่อ โดยผู้ขาย ต้องรับผิดชอบการทำประกันภัยในความเสี่ยงภัยต่อการเสียหาย หรือสูญหายระหว่างการขนส่งจนถึงท่าปลายทาง ทั้งนี้ผู้ขายเป็นผู้ทำสัญญาและชำระค่าประกันภัย ข้อตกลงนี้ใช้กับการขนส่งทางทะเลหรือทางน้ำในแผ่นดินเท่านั้น โจทก์มีหน้าที่จ่ายค่าขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือปลายทางที่กรุงเทพมหานคร และเบี้ยประกันภัย ความเสี่ยงภัยจะตกอยู่แก่จำเลยที่หนึ่งผู้ซื้อสินค้าเมื่อสินค้าบรรทุกในเรือของผู้ขนส่งแล้ว ส่วนกรรมสิทธิ์ในรถตักคันพิพาทซึ่งเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งเมื่อไม่ปรากฏว่าโจทก์และจำเลยที่หนึ่ง ตกลงกันเป็นอย่างอื่นกรรมสิทธิ์ในรถตักคันพิพาทจึงโอนแก่จำเลยที่หนึ่ง ตั้งแต่ขณะเมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกันแล้ว ดังนั้นก่อนมีการเลิกสัญญาจำเลยที่หนึ่ง จึงมีกรรมสิทธิ์ในรถตักคันพิพาทและมีสิทธิเรียกให้ผู้ขนส่งส่งมอบรถตักคันพิพาทแก่ตนได้ แต่เมื่อมีการเลิกสัญญาโดยความสมัครใจของโจทก์และจำเลยที่หนึ่ง คู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิมตามประมวลวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กล่าวคือต้องให้รถตักคันพิพาทกลับไปเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ เมื่อโจทก์ส่งมอบรถตักคันพิพาทให้แก่ผู้ขนส่ง ถือว่าโจทก์ปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาซื้อขายแบบ ซี ไอ เอฟ ครบถ้วนแล้ว และเมื่อพิจารณาใบตราส่งแล้วจำเลยที่ หนึ่งมีฐานะเป็นผู้รับตราส่งเมื่อรถตักคันพิพาทมาถึงประเทศไทย แม้จำเลยที่หนึ่ง จะไม่ผูกพันตามสัญญาซื้อขายที่ยกเลิกไปแล้ว แต่ก็ต้องดำเนินการเพื่อให้รถตักคันพิพาทกลับไปอยู่ในความครอบครองของโจทก์ดังที่เป็นอยู่เดิม เช่น ส่งรถตักคันพิพาทคืนแก่โจทก์หรือส่งมอบให้ตัวแทนโจทก์ในประเทศไทย การที่จำเลยที่หนึ่ง เพิกเฉยไม่ดำเนินการใดๆย่อมทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เพราะตามเอกสารยังปรากฏชื่อจำเลยที่หนึ่ง เป็นผู้รับตราส่งอยู่โดยเฉพาะการที่จำเลยที่หนึ่ง ปฏิเสธที่จะโอนสิทธิในการรับรถตักคันพิพาทให้บุคคลที่สามตามที่โจทก์เสนอ ถือเป็นการละเลยไม่บำบัดปัดป้องหรือบรรเทาความเสียหายให้แก่โจทก์ส่วนที่จำเลยที่สอง อ้างว่าการที่จำเลยที่หนึ่งยอมรับสินค้าที่ไม่ตรงตามที่ระบุในใบกำกับสินค้าหากจำเลยที่สอง จะเป็นความผิดเกี่ยวกับอัตราพิกัดภาษีและการสำแดงเท็จ หรือการลงลายมือชื่อในหนังสือโอนสิทธิผู้รับจะเป็นการขัดกับรายละเอียดในใบกำกับสินค้านั้น เป็นข้ออ้างที่ไม่มีน้ำหนักและไม่ใช่เหตุผลอันสมควรที่จะปฏิเสธหน้าที่ภายหลังเลิกสัญญา เนื่องจากปรากฏจากคำเบิกความของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการศุลกากรพยานโจทก์ว่าการขอแก้ไขบัญชีสินค้าสำหรับเรือซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนผู้รับตราส่งนั้น ผู้ที่ยื่นคำร้องคือตัวแทนเรือไม่ใช่เจ้าของสินค้านอกจากคำร้องขอแก้ไขจากตัวแทนเรือแล้ว ยังต้องยื่นหนังสือโอนสิทธิและหนังสือรับโอนสิทธิจากผู้รับตราส่งรายใหม่ประกอบด้วย และเมื่อมีการโอนสิทธิแล้วผู้มีหน้าที่เสียภาษีศุลกากรคือผู้รับตราส่งที่ได้รับโอนสิทธิ ดังนั้นจำเลยที่หนึ่งจึงไม่ใช่ผู้ยื่นเรื่องต่อกรมศุลกากรในการเปลี่ยนตัวผู้รับตราส่ง และเมื่อมีการโอนสิทธิแล้วจำเลยที่หนึ่งไม่ได้เป็นผู้ยื่นขอเสียภาษีศุลกากรจำเลยที่หนึ่ง จึงไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่าอัตราภาษีศุลกากรจะเป็นอัตราใดดังนั้นจำเลยที่หนึ่ง มีหน้าที่ต้องส่งมอบรถตักคันพิพาทคืนแก่โจทก์หากไม่สามารถส่งคืนได้ต้องใช้ราคาพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันที่รถตักพิพาทถูกส่งมา มาถึงประเทศไทยจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ส่วนที่โจทก์ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายกรณีที่จำเลยทั้งสองไม่ดำเนินการรับสินค้าซึ่งบรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ณท่าเรือปลายทางเพื่อส่งมอบคืนโจทก์ทำให้โจทก์ต้องรับผิดต่อบริษัทอเป็นค่าเช่าตู้คอนเทนเนอร์เกินกำหนดนั้นแม้ไม่มีผู้มารับมอบสินค้าที่ท่าเรือปลายทาง ผู้ขนส่งยังมีหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังและปฏิบัติการให้เหมาะสมในการเก็บรักษาการดูแลตาม พระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พ.ศ. ศาลาออ่าง สองห้าสามเก้า มาตรา สิบ แต่เนื่องจากผู้ขนส่งเป็นบุคคลภายนอกไม่เกี่ยวข้องกับสัญญาซื้อขาย ไม่อาจทราบเรื่องเจ้าของกรรมสิทธิ์ในสินค้าผู้ขนส่งต้องย่อมยึดถือชื่อของผู้รับตราส่งตามใบตราส่งเป็นสำคัญ ดังนั้นกรณีที่ไม่มีผู้รับสินค้าที่ท่าเรือปลายทางเป็นเหตุให้ผู้ขนส่งต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆเช่น ค่าเสียเวลาของเรือ เดมูราจ ค่าเก็บตู้คอนเทนเนอร์ในท่าเรือ port storage เป็นต้นผู้ขนส่งสามารถเรียกร้องจากผู้รับตราส่งได้ไม่ใช่หน้าที่ของโจทก์ซึ่งเป็นผู้ขายสินค้าที่จะเรียกร้องจากจำเลยที่หนึ่งโดยตรง นอกจากนี้หากมีการเปลี่ยนตัวผู้รับตราส่ง ผู้รับตราส่งรายใหม่ที่ไปขอรับสินค้าจะเป็นผู้รับผิดชอบชำระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ขนส่ง ซึ่งไม่ใช่โจทก์อีกเช่นกัน